สวัสดีครับ อยู่กับ Asia Bookie Live Thailand นะครับ ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะมาขมวดกระแสข่าวกีฬาโดยเฉพาะในวงการฟุตบอลนะครับ ข่าวแรกของวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าขบวนรถไฟที่ชื่อว่าหงแดงลิเวอร์พูลนั้นนะผ่านแล้วผ่านเลยไม่มีการเลี้ยวกลับนะฮะ มีรายงานออกมานะครับว่าสื่อฝั่งสเปนนะครับได้บอกว่ามาร์ติน ซูบิเมนดี้นะครับมิดฟิลด์ผู้รักน้ำรักป่ารักซากุระรักภูเขาหลังบ้านของเขานะครับได้ออกมาบอกว่าพร้อมแล้วนะครับที่จะย้ายทีมนะครับอยากจะเปลี่ยนรสชาติไปอยู่ทีมเมืองหลวงอะไรบ้างอย่างนี้บ้างแล้วนะครับนั่นแหละฮะก็คือที่ตอนซัมเมอร์เนี่ยโอ้โหเล่นตัวซะเป็นมหากาพย์เลยนะครับโอ้โหกับหงแดงลิเวอร์พูลตกลงกันแล้วได้แล้วแต่ไม่ยอมย้ายอะไรของเขาก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดเลยครับแล้วมาตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนใจอยากย้ายทีมที่นะคุณพี่มันยังไงกันครับ นะครับก็เป็นกีเยมบาลาเก้นะครับกูรูฟุตบอลฝั่งสเปนนะครับได้ออกมาเผยนะครับว่าพ่อหนุ่มซูบิเมนดี้เนี่ยพร้อมที่จะย้ายทีมแล้วนะครับซึ่งทางบาลาเก้เนี่ยได้แสดงความคิดเห็นนะครับว่าตัวเขานั้นไม่คิดนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะหวนกลับมาจับซูบิเมนดี้นะครับจะมาจีบซูบิเมนดี้ต่อนั้นลิเวอร์พูลไม่เอาแน่นอนครับตามสถิติที่ผ่านมาลิเวอร์พูลนี่ถ้าเกิดใครไม่อยากย้ายมาลิเวอร์พูลก็ไม่ง้อนะฮะซึ่งแล้วตอนนี้ลิเวอร์พูลก็มีกราเฟนแบร์กอยู่แล้วนั่นเองครับแต่ว่าทีมอื่นที่ต้องการซูบิเมนดี้เนี่ยยังมีอยู่เพียบนะครับไหนจะเป็นแมนซิตี้เนี่ยก็มีข่าวว่าอยากได้นะครับหรือจะเป็นแมนยูก็ได้นะครับแต่ก็ทางทางซูบิเมนดี้เนี่ยก็ชอบบาร์เซโลนาด้วยนะครับแต่ว่าในทางบาร์เซโลนานี่น่าจะตัดไปได้เลยครับเพราะว่าไม่มีตังค์นะฮะซึ่ง จะว่าไปก็ทีมไหนก็ได้ครับที่มีเงินอยู่ราวๆสักหกสิบล้านยูโรเนี่ยพอจะมี budget อยู่ประมาณนี้ครับสามารถไปสู่ขอซูบิเมนดี้ได้เลยครับแต่ลิเวอร์พูลไม่ไปแล้วนั่นเองครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วอ่ามิดฟิลด์ผู้รักธรรมชาติผู้นี้นะครับจะได้ไปอยู่ทีมไหนครับผม ถ้าอยากจะอยู่ต่อก็ช่วยลดค่าเหนื่อยลงหน่อยได้ไหมล่ะมาพอพูดถึงปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเนี่ยแล้วก็ขอแอบไปดูข่าวคราวในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดกันหน่อยดีกว่าครับก็มีรายงานออกมานะครับว่าแมนยูนะครับพร้อมที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับแฮร์รี่แม็กควายนะครับกองหลังขั้นเทพของทีมนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าช่วยลดหน่อยได้ไหมล่ะลดอีกนิดนึงนะฮะต้องบอกเลยครับว่าในยุคของพี่เหม่งเทนฮากนะครับบิ๊กแม็กของเรานะเรียกได้ว่ามรสุมชีวิตนะครับขาลงเลยก็ว่าได้นะครับแต่พอมาอยู่ยุคพี่เจ๋งอโมริมนี่ครับก็เรียกได้ว่าพอจะได้รับโอกาสจากพี่เจ๋งอยู่นะครับได้ลงสนามมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งทางเทเลกราฟนะครับสื่อชื่อดังนะครับก็ได้ออกมารายงานนะครับว่าแมนยูนั้นพร้อมที่จะใช้เงื่อนไขขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีนะครับกับแฮร์รี่แม็กควายนะครับเพื่อเป็นการปิดโอกาสที่จะเสียตัวแม็กควายไปแบบฟรีๆนั่นเองครับแต่แต่แต่ต้องคนละครึ่งทางนะฮะอยากจะอยู่ต่อเนี่ยก็ช่วยลดค่าเหนื่อยลงหน่อยนะครับแล้วก็มาคุยกันนะฮะทีนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแม็กควายนะครับว่าจะเอายังไงครับอยากอยู่ต่อไหมหรือว่าอยากจะย้ายทีมไปเฉิดฉายที่อื่นแล้วนั่นเองฮะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปดแปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
ข่าวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าแอบสะใจนิดๆนะเมื่อมิดฟิลด์จอมปั่นนะครับมิดฟิลด์ที่เป็นไม้เบื่อไม้เมาของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับอย่างเบร์นาร์โด ซิลวานะครับกองกลางจอมเทคนิคของเรือใบสีฟ้านะฮะได้ออกมามอบนะครับใช้คำว่ามอบเลยนะครับโดยพี่แกได้บอกนะครับว่าผมไม่อาจที่จะมองไปที่ลิเวอร์พูลได้อีกแล้วนะครับในฤดูกาลนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะไปโฟกัสที่ลิเวอร์พูลได้อีกแล้วนะครับตอนนี้พวกเรานะฮะทำได้เพียงโฟกัสนัดถัดไปเท่านั้นครับขอมองทีละนัดเท่านั้นครับเรียกได้ว่ามอบครับตอนนี้ครับซิลวานี่มอบเลยนะครับคือไม่ไหวแล้วครับคือเขาได้บอกนะครับว่าตอนนี้แมนซิตี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ของพวกเขาเนี่ยหมดสิทธิ์นะครับหมดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนแล้วนะครับโอ้โหก็อย่างที่เห็นนะครับต้องบอกนะครับว่าฟอร์มตกจริงอะไรจริงนะครับสำหรับเรือใบสีฟ้าครับตอนนี้นะครับก็หล่นไปอยู่อันดับหกแล้วนะครับโดยมีแต้มทิ้งห่างกับลิเวอร์พูลถึงสิบสี่แต้มเลยที่ว่าได้นะครับโดยซินวานะครับได้บอกว่าผมไม่ได้มองที่ลิเวอร์พูลเลยนะครับตอนนี้พวกเราอยู่ที่อันดับหกในลีกนะครับผมมิอาจเอื้อมที่จะมองลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลได้เลยนะครับในตอนนี้นะพวกเราแค่มองเกมถัดไปนะครับแล้วก็พยายามที่จะคว้าสามแต้มให้ได้บ้างเท่านั้นเองนะครับคือเขาเข้าใจนะครับตัวซิลวาเองเนี่ยเข้าใจนะครับว่าฟุตบอลเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้หรอกก็จริงนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราหมดลุ้นแชมป์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับซึ่งมันก็คือเป็นเรื่องจริงครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันคือทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบมันเป็นเรื่องจริงครับเราไม่รู้จะเถียงยังไงจริงๆนะครับก็อย่างที่เห็นครับเรือใบสีฟ้านะครับฤดูกาลนี้ผิดหูผิดตาไปเยอะนะครับผิดแบบผิดแบบตะโกนเลยก็ว่าได้นะครับก็ผมก็มองว่าดีแล้วครับจะครองแชมป์อะไรมานักหนานะครับให้ที่อื่นได้ลืมตาอ้าปากบ้างเถอะฮะ ย้ายไปฝั่งสเปนกันบ้างดีกว่านะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องโภชนาการอาหารเนี่ยกับความฟิตและสุขภาพร่างกายของนักฟุตบอลนะครับเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้ความสามารถนะครับไม่แพ้พรสวรรค์ของนักฟุตบอลเลยก็ว่าได้นะครับมันมีรายงานออกมานะครับว่าพี่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับยอดกองหน้าของเจ้าบุญฟรีเอเย่นบาร์เซโลนานะได้ออกมาแจ้งกับสโมสรต้นสังกัดนะครับว่าเขาไม่ปลื้มนะครับไม่ปลื้มกับวิธีการปรุงอาหารของสโมสรเลยนะครับโดยเฉพาะอาหารประเภทไข่นะครับคือพี่ไม่ปลื้มนะฮะซึ่งเรื่องดังกล่าวนะครับเลวานนะได้เป็นคนเดินไปบอกกับตัวฮันซี่ฟลิกเองเลยนะไปบอกเฮดโค้ชของทีมเองเลยนะครับว่าฝากไปบอกผู้ที่มีอำนาจในสโมสรหน่อยที่ว่าพี่ไม่ปลื้มนะครับเปลี่ยนเชฟใหม่ให้หน่อยนะฮะซึ่งบอกนะครับทางบาร์เซโลนาเนี่ยไม่รอช้านะครับคือเขาได้เล็งเห็นนะครับว่าความสำคัญความสำคัญในเรื่องของอาหารเนี่ยโภชนาการอาหารที่จะให้นักเตะเขาได้กินเข้าไปนะเพื่อให้มีร่างกายที่มีความฟิตอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นสิ่งจำเป็นนะครับทางบาร์ซ่านี่ได้จัดการประชุมและสมัครเชฟใหม่ด่วนๆเลยทันทีฮะซึ่งเรื่องนี้นะก็เป็นเรื่องที่ทางฮันซี่ฟลิกเองนะครับเฮดโค้ชของเขาเนี่ยก็ได้ มีความเห็นชอบกับทางเลวานด้วยนะครับก็เออเฮ้ยก็ก็จริงก็แบบเออก็เข้าใจเลวานนะครับก็มองว่าอาหารที่มีโภชนาการที่ดีเยี่ยมนั้นมันมีส่วนช่วยรักษาความฟิตนะครับแล้วก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายที่แบบเออบาดเจ็บเหนื่อยล้าเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับก็คือ ยังไงก็ต้องมีเชฟที่ดีแล้วก็รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีมาร่วมงานด้วยนั่นเองครับก็ดูแล้วก็ที่เลวานก็เดี๋ยวน่าจะได้ เชฟคนใหม่เร็วๆนี้นะเพราะทางบาร์ซ่าเขาก็ action อย่างรวดเร็วเลยเช่นกันครับปิดท้ายด้วยข่าวลือแบบเบิ่มๆจากทางหงแดงลิเวอร์พูลหน่อยดีกว่าครับดูเหมือนว่าข่าวของดาวิน นูนเยสนะครับที่จะย้ายไปร่วมทีมกับปีศาจแดงดำเอซีมิลานนั้นนะเป็นแค่ข่าวเต้าขึ้นมานะครับเป็นการนั่งเทียนเขียนข่าวปั่นกระแสขึ้นมานั่นเองนะครับคือต้องบอกว่าสืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้นะครับมันมีข่าวออกมาจากทางฝั่งอิตาลีนะครับได้ระบุว่าเอซีมิลานนะครับกำลังวางแผนที่จะคว้าตัวดาวิน นูนเยสกองหน้ากาชาปองของหงแดงลิเวอร์พูลนะไปร่วมทีมนะโดยจะขอยืมตัวไปก่อนสักหกเดือนนะฮะแล้วก็พ่วงออปชั่นซื้อขาดในภายหลังนะครับแค่ฟังอย่างนี้มันก็ดูทำแม่งทำแม่งแล้วเปล่าวะแต่จริงๆนะครับเรื่องนี้คงจะเป็นแค่การนั่งเทียนเขียนข่าวนั่นเองครับเพราะว่าจนถึงตอนนี้ฮะทางลิเวอร์พูลก็ไม่ได้รับการติดต่อใดๆเลยครับจากเอซีมิลานนะครับแล้วตอนนี้ก็ตลาดเปิดแล้วด้วยนะครับมิลานก็ไม่ได้ไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลยครับก็น่าจะเป็นข่าวเต้านะฮะซึ่งต้องมองตามความเป็นจริงแล้วครับต่อให้เอซีมิลานเนี่ยอยากได้บักหนุนจริงๆเนี่ยหงก็ไม่ยอมปล่อยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เริ่มที่จะมองหาตัวแทนหรือกองหน้าคนใหม่เลยนะครับแถมตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังอยู่ในเส้นทางคั่วแชมป์ลุ้นแชมป์ทุกถ้วยไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อได้เลยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่ยอมเสียนักเตะคนใดในทีมไปอย่างแน่นอนครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเสนอข่าวในวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ Asia Bookie Live Thailand นะครับก็ขอบคุณมากนะครับ